มาลูกมาเหนือหมวกแดง
เข้ากับสี
นะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม เรามารับช่วงต่อเด้อครับพี่น้อง
เออสามนมสามมุม
แมนครับ วันนี้เขามีหยังลีโอ
วันนี้เรามี tone up โลชั่นน้ำหอมแบบหอมที่สุดในโลกเลยครับ
นี่ วันนี้เรามีสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับผมสีฟ้าจะเป็นออกแนวสปอร์ตครับผมสีนี้จะเป็น So Sweet นะครับผมสำหรับผู้หญิงแต่ว่าก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับผมเลือกเอาเลยผมทามักกินไหนนะครับผมกินนี่สิออกกินแบบหวานๆพี่น้องกินนี่สิออกแนว
ทำก็จับเราทำ ไทย
ใครกับใครก็สุด
สปอร์ตครับผมสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะครับผมเลือกได้เลยนะครับผมวันนี้โปรโมชั่นด้วยนะครับผมลูกๆมาแล้วกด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 ต่อกดเด้อพี่น้องเด้อ ดึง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 
กดยังไงคะ
กดอย่างนี้ค่ะ กดตรงนี้นะครับ
ใช่ครับผม
อีกสิบออเดอร์ตะกร้าหมดแล้วเด้ง
กดตรงนี้นะคะ
อีกสิบออเดอร์อ้อนอ้อนอ้อนแม่แม่เร็ว
อีกสิบออเดอร์อ้อนหน่อยเร็ว อีกสิบออเดอร์ขอคนละออเดอร์
ได้ครับผม
ไม่งั้นยูริไม่ได้กลับโรงแรม
<laughs>
ยูริบอกเลยว่าก่อนขึ้นไลฟ์ยูริแอบหลับมาแล้วนะคะหนึ่งรอบ
ลีโอชอบกิน
ใช่ครับ
ชอบกลิ่นสีชมพูนะคะมันมีความหอมแล้วก็ละมุนมากคือโดยส่วนตัวเนี่ยอ่าเราเป็นแบบว่าอะไรเราเป็นอ่า คือการทาเนี้ยไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลยนะคะเพราะว่ามันจะติดผิวไปเลยเพราะว่าบางคนอ่ะฟีโรโมน is not เหมือนกันใช่ไหมทุกคนเนี่ยแล้วก็อันเนี้ยคือทาไปได้เลยแล้วมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยติดทั้งวันเลยนะคะไม่ต้องถ้าฉีดก็คือจะฉีดใส่ตรงเสื้อผ้าเห็นไหมคือตอนนี้อยากจะให้ทุกคนอ่ะที่ต่างประเทศอ่ะได้ลองใช้ดูอันนี้ก็คือมาเผยแพร่นะเป็นผู้วัฒนธรรมมาเผยแพร่อยากอยากให้ลูกค้าในร้านเนี่ยลองใช้ดู
โอเค
แล้วก็ขายเลยให้เขาไปกด
นายขอดมหน่อยได้ไหม
อ่า
อันนี้คือทาทาใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม ทาสีชมพู
อ๋อ ไหนลองอ้อนแม่ๆหน่อยเร็วๆอีกแค่สิบออเดอร์
อีกเก้าออเดอร์เร็ว
อ่ะ
มีราคาให้ดูนี้เลย
พี่ลีเร็วๆพี่ลีพี่ลีค่ะ
พี่ลิพี่ลิ
รถตาตานะครับ
อัน
เอ้ย
พี่พี่
ลีโอ
พี่พี่ครับอีกเก้าออเดอร์ด้วยครับผมกด
ทานทั้งคู่บา กดให้ข่าวเอ้ย ข่าวเอ้ยกดเนี่ย คู่บา
เร็วๆอ้อนแบบผู้ชาย
ตาเอ้ย
อ้อนอ้อนแบบผู้ชายเร็ว
คู่บาเอ้ย
รถตาตาในได้รับ
สั่งได้ที่ไหนครับนี่ครับผมจิ้มตะกร้าได้เลยนะครับผม
ๆจิ้มตรงตะกร้าได้เลยนะคะ
จิ้มตะกร้าได้เลยครับ
ตะกร้าข้างล่างนะครับผม
ฟังธรรมะ จะไม่ใจแตก
เออเออ
ไปฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ตะกร้า
ย่านเมียไอ้มาตามลา
งานหน่อยมานี่กับคุณ
ไป ไปรีไปรี
อีหมายกล้อง
สแกนแล้วจ้าขอบคุณครับ
ไม่แล้ววันนี้
เอาเงียบ
<laughs>
ก็พูดกูดี
แมน
ปักตะกร้าให้หน่อย
แล้ววันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์ด้วย
ปักแล้วนะคะ
ราคาน่ารักมากวันนี้
กดตะกร้าเลยตะกร้าใครไม่ขึ้นกดตะกร้าข้างล่างเลย
ใช
ไม่มีตะกร้านะลูกเขาบอกว่าไม่
กดตลอดไม่ได้ มีมีมีพี่เป้กดแล้วมีมีมี
ต้องทำ
ถ้าใครไม่มีก็คือ อยู่เมืองนอกแล้วนั่น เอาน้องลีโอ เอฟ ซี น้องลีโอจากทั้งประเทศอะลูกบอกให้เขามาซื้อเร็ว
สื่อซอยนี้ด้วยครับสื่อซอย
ใส่ดีดีเนาะ
ใช่ดีอีหลีครับใช่ดีมากเลยอ่ะ
เลยคนงามกับสื่อซอยหนอนนะตีด้วย
เพื่อคนงามมั้ย
ถ่ายคนง่ายกว่าสื่อซอยหนองในเตี้ยคูบาเอ้ยเท้าเท้ากับสื่อ
อันนั้นเครื่องใครอ่ะ
คูบา ซื้อนะครับทุกคนตัก
พี่ชอบตะกร้าขึ้นอยู่บ่ครับเพิ่นคือพิมพ์หลายครับ
กินกันน้องมึง
ทุกคนนะครับใครอยากดูแลตัวเองอยากได้ความหอมแบบ
เอาใจร้อยใจร้อยได้ไหม พอตะกร้าไม่ขึ้น
ตะกร้าหายอะครับ
แบบความหอมแบบ
เอาตะกร้า
ต่างอยู่ไต้หวันเราไม่ขึ้นอยู่แล้วต่างประเทศเราไม่ขึ้น
อ๋ออ๋อ
ใช่
อ๋อเออว่ะ
ไทยแลนด์ขึ้นแน่นอน
จะใช้อะไรซิมอะไร ไม่ไอของไต้หวันนี่แหละ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
แต่เราอยู่ต่างประเทศไง
ไม่ขึ้น
อ๋อนี่มันขึ้นคนอันนี้
ของเธอขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเราอยู่ต่างประเทศไม่ขึ้นขึ้นเฉพาะอยู่ไทยคนอยู่ไทยขึ้น
ของฉันขึ้นดิ
อันนี้ไม่ขึ้นเราเป็นคนปัก แต่จริงๆแล้วไม่
แต่ถ้าเราใช้โรมมิ่งอะขึ้น
เราซื้อไม่ได้เราจะซื้อยังไงเรา
เอามันก็จะไปได้ที่อยู่ไทยไง
ไม่เป็นไรค่ะอยากแข่งกันเราสามารถ add ไลน์ได้นะคะทุกคน
ใช่ครับผม
สามารถ add ไลน์ได้นะคะ
ใช่ครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับผม
ไม่
แบบจุกๆเลยนะครับผมมีโปรโมชั่นวันนี้นะครับแบรนด์โซนะครับผม Tone Up Body Lotion ครับสิเป็นแบบโลชั่นน้ำหอมเด้อพี่น้องขออนุญาตบอกภาษาพื้นถิ่นนะครับผมอันจะเป็นโลชั่นอันน้ำหอมเพิ่ม
ประมาณสองหมื่น
tone up เข้าขึ้นไปนะครับผม
ประมาณสองหมื่น
อ่า สามารถเออมีเอฟ
กดแล้วมันไปไปไปบ้านเหมือนเดิม
พีเอฟด้วยนะครับผมสามารถกันแดดได้ด้วยนะครับผมได้ไปเลยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
จริง
นะครับผมหนึ่งหลอดครับ
โชว์อยู่
หนึ่งหลอดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับผมนี่สีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะครับผมเลือกเอาเลยเด้อผู้ใดอยากได้กินไหนนะครับ
เหมือนกันเริ่ม
ช่อง ช่องเขียวทางไหนคะ
เอ่อ
เพียงไหนเนาะครับผม
ไปไปที่หน้าได้ไหม บ้านเขียวเหรอ
กดในตะกร้าครับแล้วก็ไปหน้าช่องตะกร้าเลยครับทุกคนเป็นชื่อร้านว่า โซซูเปอร์
โซซูเปอร์ออดิซี่
ออเดซี่
ออดิซี่ อ่าใหญ่แล้ว กวงโจโจเด็กขึ้นเลย